สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟัง และการอัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของน้องโฟกัสจรัสพลสำหรับคลิปนี้น้องโฟกัสมีอัปเดตตารางคิวงานล่าสุดออกมาอีกแล้วนะครับมีทั้งเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมไปดูกันเลยครับว่าน้องมีงานที่ไหนบ้างคิวงานเดือนกรกฎาคมที่ยังมีอยู่ณเวลานี้วันที่ 20 กรกฎาคม งานวันเกิดแม่น้ำอ้อย จังหวัดเพชรบุรี และวันที่ 21 กรกฎาคม งานเทศกาลเข้าพรรษา ณ วัดวังยาว อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีเสียงน้องเชิญชวนด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมก็วันนี้จะมาแจ้งงานนะครับผม เร็วๆนี้นะครับวันที่ 20 นะครับผมเป็นงานวันเกิดแม่น้ำอ้อยนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมใครอยู่ใกล้ๆนั้นก็อย่าลืมตามไปให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ต่อกันเลยคือวันที่ 21 ครับผมที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมเป็นงานเข้าพรรษานะครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็สามารถไปได้เลยนะครับไว้เจอกันที่งานนะครับขอบคุณครับ
และคิวงานเดือนสิงหาคม 2567 มีดังนี้ วันที่ 3 งานเกษตรแฟร์ที่ว่าการอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันที่ 8 งานรำลึกพ่อยอดรักสลักใจปีที่ 16 วัดหาดแตงโม อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร วันที่ 10 งานรำลึกพ่อยอดรักสลักใจปีที่ 16 วัดนครชุ่มชื่น พุทธมณฑลสาย 4 จังหวัดนครปฐม และวันที่ 13 งานวันเกิดแม่ออสจัดที่ร้านสวนไผ่ในยิ้ม จังหวัดลำพูน และนี่ก็คือคิวงานน้องโฟกัสจรัสพลในเดือนกรกฎาคมที่ยังมีอยู่และคิวงานเดือนสิงหาคม FC แฟนคลับแม่ๆทุกท่านสะดวกไปส่งกำลังใจที่ไหนเชิญไปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องโฟกัสจรัสพลไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องโฟกัสและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ